สวัสดีครับ คลิป Crypto สั้นๆมานะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเหรียญ XRP นะครับ XRP เนี่ยก็สร้างโดยบริษัทที่ชื่อว่า Ripple Lab นะครับ หรือว่าชื่อเดิมก็คือ Opencoin คือหลายๆคนเนี่ยอาจจะงงว่า XRP กับ Ripple เนี่ยเป็นเหรียญเดียวกันหรือเปล่า ในความเป็นจริงมันก็คือใช้เรียกเหรียญตัวนี้เหมือนกันนั่นแหละครับ อาจจะเรียกตามชื่อบริษัท แต่ว่าเหรียญชื่อ XRP ก็ได้แล้วแต่นะครับ ก็คือ Ripple สร้าง XRP แค่นั้นเองครับ โดยสร้างมาเพื่อลดปัญหาตัวกลางในการทำธุรกรรมทางการเงินระหว่างประเทศนะฮะ ก็จะเพิ่มความรวดเร็วแล้วก็ลดปัญหาในเรื่องค่าธรรมเนียมที่สูงนะ จากปกติที่เราโอนเงินข้ามประเทศเนี่ยอาจจะใช้เวลาเป็นวัน แต่พอมาใช้ XRP เนี่ยมันก็เร็วขึ้นมากๆ ใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเอง ก็จะมีความโดยตัว XRP เนี่ยมันมีความแบบ centralized นะครับ หรือว่ารวมศูนย์มากนะครับ มากกว่าเป็นการแบบ decentralized หรือว่าเป็นแบบการกระจายศูนย์ เพราะว่า XRP เนี่ยมันมีเครือข่ายที่ชื่อว่า Ripple Net ซึ่งมันก็เป็นเครือข่ายแบบปิดซะด้วยนะฮะ คือคนทั่วไปเนี่ยไม่สามารถที่จะขุดเหรียญ XRP ได้นะครับ ซึ่ง XRP เนี่ยจะมันจะถูกควบคุมโดย Node ของบริษัทและธนาคารในเครือเท่านั้น ซึ่ง XRP เนี่ยก็จะมีจำนวนจำกัดอยู่ที่ หนึ่งแสนล้านเหรียญ ซึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของเหรียญเนี่ยมันอยู่ที่ Ripple นะครับ ก็จะโดยแบบทยอยทยอยปล่อยมาสู่ตลาดนะครับ โดยเวลาโอนเงินเนี่ยก็จ่ายค่าธรรมเนียมเป็นเหรียญ XRP นะครับ อันนี้เนี่ยก็อาจจะดูแบบไม่ค่อยตรงคอนเซปต์กับตัว Crypto เคอเรนซีที่แบบมีการกระจายอำนาจครับ อันนี้มันแบบจะเป็นอะไรที่ดูรวมศูนย์มากๆนะครับ แต่ว่าก็สร้างมาเพื่อให้โอนเงินได้เร็วแล้วก็ค่าธรรมเนียมน้อยนั่นแหละครับ อันนี้คือที่มาของเหรียญ XRP วันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดปุ่มก็ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม